สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง ที่เราคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคุณนะคะ ภาพลักษณ์ของคุณในสายตาของคนรู้จักนะคะ เป็นอย่างไร ตอนนี้เวลานี้ สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลัคนาราศีโดดเด่นเป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไร Saturn เกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม วีโก้ราศีกันธาตุดิน ซันคนเกิดวันที่ธาตุไฟ มูนราศีมีนราศีกรกฎ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรกฎ พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบหก หก ยี่สิบสอง สิบสาม แล้วก็สิบห้านะคะ ไม่มีลัคนาไม่มีราศีไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานนะคะ ของคุณตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไร ลักษณะนิสัยใจคอตัวตนของคุณณตอนนี้เวลานี้ Queen of Wands นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะคะ มีความ มุ่งมั่นตั้งใจนะ ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ มีความโดดเด่น มีลักษณะของความเป็นผู้นำ นะ กล้าคิดกล้าทำ กล้าตัดสินใจ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ และก็นะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะมีการที่จบ จากหรือว่ามีการยุตินะสถานการณ์เหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนท่านจบความสัมพันธ์มา บางคนท่าน นะออกงานเปลี่ยนงานนะคะ มาแล้วก็สิ่งที่ทำให้ตัวของคุณเหมือนกับมีความ ลังเลในการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง คืออาจจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์เหตุการณ์เก่าๆที่มันเหมือนกับ เรียกว่าคุณ อาจที่อยากจะ กลับไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าแม้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง แต่ตัวของคุณก็ยังเป็นคนที่สามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนที่มีเงินเก็บ เป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทอง หรือว่าเป็นคนที่ ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ มีในเรื่องของ สิ่งที่คุณนะคิดที่อยากจะทำ บางสิ่งบางอย่างหรือว่านะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตหรือว่า แม้คุณจะมีปัญหาในการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่าตกงาน นะแม้คุณจะมีความเศร้าใจทุกข์ใจวิตกกังวลใจแต่เชื่อว่า คุณน่าที่จะมีเงินเก็บเงินออมมีคนที่ให้ความช่วยเหลือคุณหรือว่านะมีในเรื่องของความหวังโอกาสใหม่ๆเข้ามา หาคุณนะคะเร็วๆนี้นะคะแล้วชีวิตของคุณเนี่ยคือ The Star เนี่ยคุณสามารถที่จะบริหารจัดการอารมณ์ชีวิตความคิดจิตใจของคุณนะคุณเป็นคนที่มุ่งมั่น นะมีความตั้งใจนะคะในการ ตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่ออนาคตของคุณนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ย คือไม่ว่าจะประสบพบเจอปัญหาเหตุการณ์เรื่องราวสถานการณ์อะไรที่มันทำให้ตัวของคุณจบหรือว่าเปลี่ยนแปลงออกมานะหรือว่าผิดหวังผิดพลาดนะในสิ่งนั้นๆโอกาสนั้นๆนะคะแม้คุณจะมีความสับสนมีความลังเลนะในการตัดสินใจแต่เชื่อว่านะ สิ่งที่คุณพลาดโอกาสไปนะคะคุณจะได้รับสิ่งใหม่โอกาสใหม่ หรือว่าแม้กระทั่งคนโสดก็จะมีความรักใหม่เข้ามาหรือว่าแม้จะมีปัญหาความทุกข์อกทุกข์ใจบางสิ่งบางอย่างแต่คุณก็สามารถเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้หรือว่าอาจจะมีคนมาช่วยเหลือคุณ support หรือว่าให้โอกาสดีๆกับคุณนะคะด้วยความที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับณช่วงเวลาที่นะคะ ได้รับโอกาสดีๆเนี่ยคุณเหมือนกับสามารถที่จะรอคอยได้นะคะใจเย็นได้หรือว่านะคะ ทำให้ตัวของคุณน่าที่จะมีการที่ สามารถที่จะ ตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่ออนาคตของคุณได้นั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคุณเนาะณตอนนี้เวลานี้ ไม่ว่าคุณจะ มีการจบมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการยุติหรือว่านะมีในเรื่องของความทุกข์อกทุกข์ใจวิตกกังวลใจเรื่องราวปัญหาการงานการเงินนะบุคคลรอบข้างหรือว่าการเปลี่ยนงานการออกงานนะเชื่อว่าอีกไม่ช้าไม่นาน นะคุณน่าที่จะได้รับข่าวดีแน่นอนในสิ่งที่คุณรอคอยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ภาพลักษณ์ของคุณในสายตาของคนรู้จักเนี่ยนะคะ เป็นอย่างไร เป็นแรนดอมนะคะ ภาพลักษณ์ของคุณนิสัยของคุณนะคะ ในสายตาของคนรู้จักเป็นอย่างไร ภาพลักษณ์ของคุณนะคะในสายตาของเพื่อนร่วมงาน Knight of Pentacles The Empress The High Priestess The Emperor ภาพลักษณ์ของคุณภายนอกนะคะ ดูเป็นคนนิ่งๆดูเป็นคนใจเย็นดูเป็นคนสุขุมนะคะ ดูเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาดู มีความเพียบพร้อมมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคุณอาจจะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้ว หรือว่าเป็นโสดหรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็แล้วแต่ แต่พลังงานของคุณนะคะมี ความสุขุมมีความใจเย็นจิตใจดีมีเมตตานะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะต่อเพื่อนต่อสังคมที่เขารู้จักกับคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรที่มันลึกลับนะคะบางครั้งก็อาจจะไม่อยากจะเปิดเผยนะคะเออ ไม่เปิดเผยชีวิตของตัวเองหรือว่าไม่ค่อยที่จะสนิทกับใครเป็นพิเศษนะคะ ตัวของคุณนะคะเป็นคนที่มีความยึดมั่นถือมั่นในความ ดีความถูกต้องคุณคุณธรรมจริยธรรมสิ่งดีงาม นะคะอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญปฏิบัติฟังธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิหรือแม้กระทั่งนะเข้าวัด นะแต่ลักษณะของคุณเนี่ยมีลักษณะของความเป็นผู้นำเวลาที่คุณนะคะทำงานร่วมกับผู้อื่น นะคุณอาจที่จะได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันใหญ่โตหรือว่าถ้าคุณเป็นเพศชายคุณก็จะเป็นคนที่มีในเรื่องของ ความเก่งนะคะความ ความที่มีความรับผิดชอบนะคะ ต่อครอบครัวและคุณเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบในการวางแผนนะในการทำธุรกิจการงานเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเป็นคนที่นะอาจที่จะรับผิดชอบในเรื่องของการ เลี้ยงดูคนในครอบครัวดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆภายในบ้านนะคะมีความคิดที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจการงานนะหรือว่าเป็นคนที่สร้างหรือว่า หานะคะในเรื่องของเงินทองเข้ามานะเป็นผู้ที่รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวคุณอาจจะนะได้เจอในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตบางท่านพลังงานโดดเด่นคือเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายแล้วก็มีประสบการณ์ชีวิตมากมายนะในการใช้ชีวิตนะหรือว่าอาจจะเลือกที่จะใช้ชีวิตโสดณตอนนี้เวลานี้แต่ก็นะคะธุรกิจการงานหรือว่าภาระบางสิ่งบางอย่างนะคุณก็เป็นคนที่รับผิดชอบได้เป็นอย่างดีคุณเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนนะคะ การต่อยอดการหาเงินการสร้างรายได้หรือว่าการวางแผนจัดการในเรื่องของการเงินนะคะมีความรู้เกี่ยวกับ การ หารายได้หลายๆช่องทางเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่มีความขยันมีความอดทน นะมีความมุ่งมั่นตั้งใจเพียรพยายาม ลักษณะความโดดเด่นในตัวของคุณนะด้วยความที่ตัวของคุณเนี่ยมีความโดดเด่นมากๆกว่าเพื่อนในสังคมที่เขารู้จักกับคุณ คุณจึงเป็นคนที่อาจจะถูกสังคมเพื่อนนะคะ อิจฉาหรือว่าไม่ชอบหรือว่านินทาใส่ร้ายป้ายสี ตัวของคุณอาจจะมีความแปลกแตกต่างแตกแยก หรือว่าไม่ได้รวมกลุ่มนะคะ กับกลุ่มที่เขานินทาหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีคุณ คุณจึงถูกนะคะ เพื่อนๆสังคมกลุ่มเหล่านั้นมองว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบมีความโดดเด่นกว่าพวกเขา มีความเก่ง นะคะ มีความดีนะ เป็นคนจิตใจดี ไม่ชอบนินทา ไม่ชอบเกาะกลุ่ม นะ ไม่ชอบสุงสิงกับใครนะ ก็เลยทำให้กลุ่มสังคมเนี่ยนะคะ เขานินทาคุณแล้วก็ไม่ชอบคุณนะคะ ภาพลักษณ์ของคุณน่ะจึงเป็นคนที่เหมือนกับว่าอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ ชอบทำบุญจิตใจดี มีเมตตา มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ มีลักษณะของความเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เปิดเผยนะคะ การใช้ชีวิตหรือว่านะปกปิดเรื่องราวบางอย่างนะ เกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนขยันไม่สนใจใคร คือแบบเป็นคนที่มุ่งมั่นทำงานหาเงินอย่างเดียว ก็เลยทำให้นะ เป็นที่ เรียกว่าอาจจะถูกเพื่อนๆสังคมนินทานะ ซุบซิบ นะ แต่ว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีอ่ะ แต่คือเขาไม่ชอบ เพราะว่าตัวของคุณชอบปลีกตัวไปอยู่คนเดียวนะคะ นี่คือพลังงานของคุณในสายตาของเพื่อนแล้วก็สังคมนะคะ และ คุณในสายตาของเพื่อนสนิท The Moon เพื่อนสนิทของคุณเนี่ยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าสนิทจริงหรือเปล่า เขามองว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ The Moon นะคะ มีความคิด มีความเครียด นะ คิด หรือว่าเศร้าใจกับสถานการณ์เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะเหมือนกับ มีการเปลี่ยนแปลง นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็ได้ หรือว่าเขามองว่า เอ๊ะ คุณน่ะ ไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตหรือว่าความรักที่คุณมีเลย ถ้าคุณมีครอบครัวหรือว่าแต่งงานเนี่ยนะ เขามองว่าตัวของคุณเนี่ยจะมีปัญหาในความสัมพันธ์หรือเปล่านะ หรือว่าถูกปฏิเสธในเรื่องของความรักหรือเปล่า หรือว่า ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ นะ เอ่อ คู่ครองคนรัก เอ่อ สร้างปัญหาอะไรให้กับคุณหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยปากถามคุณนะ อยากจะได้ยินจากปากคุณเอง หรือว่าอยากให้คุณนะคะ เอ่อ นำเรื่องนั้นมาปรึกษากับเขานะ เพื่อนเขาก็มีความห่วงใยคุณนั่นแหละนะคะ ว่าตัวของคุณเนี่ยมีปัญหาการงาน หรือว่ามีปัญหาการเงินอะไรหรือเปล่า หรือว่าปัญหาความรัก ปรึกษาเขาได้นะ แต่เขาไม่กล้าที่จะเอ่ยปากเข้าไปถามคุณนั่นเองนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เขาคนนี้อาจจะเหมือนกับแอบสังเกตพฤติกรรมของคุณ นะอยู่ไกลๆว่าตอนนี้เครียดปัญหาอะไรนะคะเออเมื่อไหร่จะมาปรึกษาฉันสักทีเมื่อไหร่จะมาระบายความทุกข์กับฉันสักทีอารมณ์นี้เพื่อนสนิทของคุณนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเขาสังเกตดูพฤติกรรมของคุณว่าตอนนี้คุณมีปัญหาความรักอะไรหรือเปล่านะมีความเครียดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่หรือเปล่าหรือว่ามี นะความทุกข์อกทุกข์ใจนะกับเพื่อนกับใครหรือเปล่านะคะ และ หัวหน้างานนะคะ สังเกตนะหัวหน้างานของคุณเนี่ยสังเกตหรือว่าเห็นภาพลักษณ์ของคุณณตอนนี้เวลานี้ หัวหน้างานนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุมากกว่าคุณแล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะเป็นคนที่เหมือนตอนนี้เหมือนไม่ค่อยพูดอะนะคะปกติเป็นคนที่อาจที่จะ ชอบพูดหรือว่านะเจ้ยแจ้วสนุกสนาน นะกับเพื่อนกับฝูงนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเห็นคุณ น่าที่จะโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากิน นะคะหรือว่าคือแบบ เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับเก็บเนื้อเก็บตัว หวงเนื้อหวงตัวนะคะหรือว่าชอบอยู่คนเดียวชอบทำอะไรคนเดียวคือแบบ งานหนักหรือเปล่างานเครียดหรือเปล่า นะคะเขาก็มีความสงสัยว่าตอนนี้เวลานี้ ภาระหน้าที่นะที่เขาให้คุณรับผิดชอบเนี่ย งานมันหนักไหมทำไมคุณถึงเหมือนดูไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา นะดูแบบเก็บตัวเงียบๆนิ่งๆ นะคะดูดูไม่ ไม่สนุกสนานชีวิตเหมือนไม่สนุกสนานอะเหมือนโฟกัสที่งานอย่างเดียวนะคะมีอะไรหรือเปล่านะคะก็เลยทำให้เขาสงสัย ใน การที่ตัวของคุณดูเงียบไปดูเครียดไปนะคะทำงานหนักหรือเปล่านะหัวหน้างานของคุณสงสัยนะปกติแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ช่างพูดหรือว่าชอบพูดคุยนะคะดูยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ตอนนี้ดูซีเรียสนะดูเครียดกับงานดูเครียดกับชีวิตนะคะ ภาพลักษณ์ของคุณในสายตาของป้าข้างบ้าน ป้าข้างบ้านเพื่อนข้างบ้านนะคะ น่าที่จะเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือน คุณกับเขาเนี่ย อาจจะมีความคุ้นเคยกันพอสมควร ป้าข้างบ้าน ลุงข้างบ้านนะคะเขาอาจจะมีการส่องโซเชียลของคุณ นะคะ ผ่านหรือว่าส่องนะหรือว่าเดินผ่านหน้าบ้านของคุณแล้วมีความรู้สึกว่าณตอนนี้เวลานี้คุณดูเก็บตัว นะคุณดูไม่สุงสิงกับใครคุณดูเหมือนกับว่าจากที่คุณอาจจะมีการที่แบบเหมือนอ่าเข้าสังคมนะอยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงอะไรเงี้ยหรือว่าโพสต์การกินการเที่ยว การดื่มหรือว่าโพสต์เกี่ยวกับ สังคมของคุณเนี่ยตอนนี้เวลานี้รู้สึกว่าคุณน่าที่จะเหมือนมีการเก็บตัวเงียบและ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าชีวิตนะคะเหมือนสอดส่องนะเหมือนมีความเป็นห่วงแหละอยากจะถามนะคะหรือว่าก็จะมีบางคนที่แบบชอบส่องโซเชียลของคุณหรือว่า สนิทกับคุณ แล้วก็มาเห็นว่าชีวิตของคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะ มีปัญหากับเพื่อนกับฝูงกับสังคมบุคคลรอบข้างแล้วเกิดความเครียด นะซีเรียสอะไรหรือเปล่านะคะ ก็อยากจะถามนั่นแหละนะคะ ก็อยากจะเหมือนกับว่าเออมาปรับทุกข์นะ มาคุยกับฉันได้นะ ฉันรับฟังนะ ฉันอยากจะช่วยเหลือนะ อารมณ์นี้นะคะ ป้าข้างบ้านมีการส่องโซเชียลของคุณนะคะ หรือว่ามีปัญหากับเพื่อนกับสังคมคนไหนหรือเปล่า นะคะ ทะเลาะกับใครหรือเปล่า หรือว่าใครนินทาใส่ร้ายป้ายสีอะไรหรือเปล่า นะคะ อยากรู้อยากถามนะคะ ภาพลักษณ์ของคุณทำให้ผู้คนบุคคลรอบข้างสงสัยในตัวของคุณว่าคุณเงียบนะคะ และคนในครอบครัวของคุณ มองว่าภาพลักษณ์ของคุณณตอนนี้เวลานี้ The Hangman เขาเห็นว่าคุณเครียด นะคะ เครียดกับ เรียกว่าชีวิตของตัวเองด้วยก็ได้ เครียดกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นด้วยก็ได้ อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนเครียดกับความมั่นคงในชีวิต เครียดกับธุรกิจการงานนะคะ หรือว่าเครียดกับปัญหาเรื่องราวเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ แฟนเก่านะคะ หรือว่านะ คุณอาจจะมีปัญหานะ เกี่ยวกับถ้าคุณแต่งงานแล้ว คุณมีครอบครัวแล้วเนี่ย คุณน่าที่จะมีปัญหากับแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณ นะคะ แล้วก็เหมือนอยากจะกลับไป คืนดี หรือว่ากลับไปสานสัมพันธ์กับคนเก่าแฟนเก่านะ แต่ก็เหมือนกับว่าคือเขาก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้อะนะคะ คนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งนะ พ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยมีความรู้สึกว่า เออ เห็นว่าภายนอกเนี่ยนะ คุณอาจจะดูยิ้มแย้มแจ่มใส คุณดูโฟกัสที่งาน ที่ชีวิตของตัวเองนะคะ แต่จริงๆแล้ว คุณน่าที่จะมีความทุกข์หรือว่ามีความเหงา เกี่ยวกับนะในเรื่องของความรักถ้าคุณโสดนะ หรือว่านะ คุณมีปัญหากับคนรักสามีภรรยาเนี่ยนะ คุณยังไม่เปิดใจให้ใคร คุณยังไม่อยากจะมีแฟน นะ ไม่อยากจะมีครอบครัว คุณโฟกัสที่งานที่ความสำเร็จของคุณ เขาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณนะว่า เออ อ่า แน่ใจนะว่าจะอยู่เป็นโสดแบบนี้ แน่ใจนะว่าจะไม่มีแฟน แน่ใจหรือเปล่าว่าจะไม่กลับไปคืนดีกับแฟนคนรักเก่านะคะ นี่คือความเป็นห่วง ของคนในครอบครัวของคุณและ ภาพลักษณ์ของคุณ ในสายตาของคนที่คุณรักนะคะ ณ ตอนนี้คนที่คุณรักเขามองว่าคุณดูแบบ ก็อยู่ดีมีความสุขอะ ดูนิ่งๆ ดูเงียบๆ นะ ดูใช้ชีวิตที่มีความสุขอยู่กับ อ่า สิ่งที่คุณมีนะ คุณอาจจะอยู่บ้านกับครอบครัวพ่อแม่ของคุณ แต่ถ้านะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เขายังไม่เห็นนะว่าคุณเนี่ย จะไป จีบหรือว่าไปสนใจใคร แต่ลักษณะของคุณคือดูมีความสุข นะ ดูมีความสุขกับธุรกิจการงานที่คุณทำนะคะ แต่เขาก็มีความรู้สึกเสียอกเสียใจนะ คนรักคุณเนี่ยอาจจะเป็นภรรยาหรือว่าแฟนเก่าของคุณได้ ที่เขารู้สึกว่าตัวของคุณน่าที่จะมีในเรื่องของการรอคอยนะ ความสัมพันธ์นะ คืออยากจะให้เขากลับมา เขาก็รู้แหละนะว่าคุณรอเขาอยู่ คุณไม่ยอมเปิดใจไปจีบใครไปสนใจใครเลย นะ เขาก็มีความรู้สึกเหมือนคิดถึงคุณนั่นแหละ แต่นะคะ เขาอยากจะให้คุณเหมือนแสดงออกถึงความรักที่มีต่อเขาอะนะคะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปกระทันหัน หรือว่าณตอนนี้เวลานี้เขาก็ยังรอคุณอยู่ นะคะ เขายังไม่กล้าที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าไม่กล้าที่จะติดต่อมาหาคุณ เขาหวังว่าคุณจะเป็นคนที่แบบเหมือนแสดงออกถึงความรู้สึกนะคะ ที่ยังรักแล้วก็คิดถึงเขาอยู่นะคะ ภาพลักษณ์ของคุณในสายตาของเขาตอนนี้เวลานี้เขามองว่าคุณเฉยเมยกับการที่แบบจะไปขอคืนดีกับการที่จะไป เอ่อ เรียกว่า เหมือนไป สานสัมพันธ์กันหรือว่ากลับไปเป็นแฟนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มองว่าคุณเนี่ยไม่ได้สนใจในเรื่องของความรัก <coughs> และนะคะ คนที่คุณรัก คนที่คุณรัก The Strength คนที่คุณรักเขามองว่าคุณเนี่ยมีความเข้มแข็งมีความอดทนมากๆ มีในเรื่องของการที่คุณพยายามที่จะปกปิดนะคะ เอ่อ ความทุกข์อกทุกข์ใจ ภายในใจของคุณเนี่ย คือเขาเห็นว่าภายนอกของคุณเนี่ยเข้มแข็งมากๆในการที่เหมือนกับว่าพยายามที่แสดงออกให้ผู้คน นะคะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง มองว่าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้มีความทุกข์อกทุกข์ใจอะไร คุณพยายามปกปิดเรื่องราวความทุกข์ คุณแสดงออกว่าคุณนะคะยังมีความสุขดีนะ ยังมีชีวิตที่ดี ยังมีเอ่อสิ่งที่ คุณยังโฟกัสอยู่นะ แต่จริงๆแล้วเขาเห็นถึงภายในจิตใจของคุณนะว่าคุณพยายามปกปิด พยายามปิดบัง พยายามหลบหน้าเขา พยายามที่จะไม่ให้บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง มองเห็นความทุกข์ภายในใจของคุณนะคะ ทั้งๆที่เขาอยากจะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามาช่วยเหลือ หรือว่ามาให้คำแนะนำกับคุณ หรือว่ามาปลอบใจคุณ แต่เขานะคะ ไม่กล้าที่จะทำอะไรไปมากกว่านี้ ได้แต่เฝ้ามองนะคะ เออว่าคุณเนี่ยคือจะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้ไหม ว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร นะ คนที่รักคุณเนี่ย รู้สึกว่าเขาเป็นห่วงคุณมากๆ และหวังว่าคุณจะสามารถที่จะ มี กำลังกายกำลังใจมีจิตใจที่เข้มแข็งกลับมาเป็นคนเดิมกลับมามีชีวิตที่ดีกลับมามีความสุขนะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้นะคะเขาเขาคิดว่าคุณสามารถที่จะกลับมาเข้มแข็งได้หรือว่ากลับมาทำภารกิจการงานของคุณได้นะคะ และผู้คนเหล่านี้นะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Queen of Wands เขาบอกว่า คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถคุณเป็นคนฉลาด นะคุณมีประสบการณ์ชีวิตคุณเป็นผู้นำลักษณะของคนที่แบบ กล้ามากนะกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกอ่ะเป็นสาวสังคมหนุ่มสังคมเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากนะแล้ว พวกเขาก็เชื่อว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่สามารถที่จะมีโอกาสดีๆหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแม้คุณจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างนะคะคุณสามารถจะคลี่คลายหรือว่าตัดสินใจแก้ไขสถานการณ์ปัญหาเหล่านั้นได้ ตัวของคุณนะคะเหมือนกับว่าคุณน่าที่จะได้รับโอกาสหรือว่าสิ่งใหม่ๆหรือว่าถ้าหากคุณคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์อยากจะมีความรักใหม่หรือว่ามีชีวิตที่ใหม่ นะมีในเรื่องของสิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะพวกเขาเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆแน่นอนเพราะว่าคุณเนี่ยคือเหมือนกับมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้คุณเชื่อว่า คุณน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับเชื่อว่า สิ่งที่คุณรอคอยมันจะเกิดกับคุณแน่นอนนะคะขอให้คุณเหมือนกับ เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณ รอคอยว่ามันจะเกิดขึ้นมันจะสำเร็จแน่นอนหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของ ธุรกิจการงานโอกาสนะความสำเร็จหากคุณมีความเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจทำแล้วนะสิ่งดีๆหรือว่าความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะเขาเชื่อในความรู้ความสามารถของคุณเขาเชื่อในโอกาสของคุณเขาเชื่อในความดีในสิ่งที่คุณนะคะคาดหวัง นะคะเขาคิดว่าคุณเนี่ยน่าที่จะเป็นคนที่เหมือนกับรู้โอกาส รู้ช่วงช่วงเวลาของตัวเองว่าตัวเองจะ ประสบความสำเร็จหรือว่าตัวเองกำลังจะได้เจอสิ่งดีๆแน่นอนนะคะนี่คือพลังงานของผู้คนที่เขาเหมือนกับมีความคิดเห็นตรงกันว่าคุณน่ะไม่ได้ไม่ได้ลำบากหรอกคุณเก่งอยู่แล้วคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วเป็นที่รักนะของเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมักที่จะได้รับโอกาสดีๆอยู่แล้วและคุณเป็นคนที่โชคดีอยู่แล้วด้วยนะคะความดีที่คุณทำเนี่ยมันจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะมีชีวิตที่ดีนะคะมีชื่อเสียงมีงานมีเงินนะและมีความสุขในบั้นปลายชีวิตแน่นอนนี่คือสิ่งที่เขานะมองเหมือนกันนะคะฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ